เจาะเคล็ดลับวิธีเพิ่มความฮอตของสาวๆทั้ง 7 วัน เสริมเสน่ห์ยังไงให้ฮอตสำหรับคนที่อยากดูดีมีเสน่ห์ห้ามพลาดนะคะ เพราะวันนี้ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิง พาคุณสาวๆมาดูวิธีเสริมเสน่ห์ตามวันเกิดสำหรับคนทั้ง 7 วัน ไม่แน่นะคะ คนที่คุณแอบปลื้มอยู่อาจจะหันมาสนใจคุณก็ได้ คนที่เกิดวันอาทิตย์ จริงๆก็ฮอตอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเสริมเสน่ห์มากก็ได้สำหรับคนที่เกิดวันนี้ แค่นี้รถไฟก็ชนกันจะแย่อยู่แล้วล่ะค่ะ คนวันนี้มีเสน่ห์ต่อทุกเพศทุกวัยนะคะ ใครได้คุยด้วยก็มักจะแอบขอไลน์แอบชอบอยู่เป็นประจำ แต่จุดอ่อนของคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็คืออารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนค่ะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย บทจะไม่คุยก็ไม่ยอมคุยเอาดื้อๆ เอาแต่ใจ แต่ไม่มีอะไรหรอกนะคะ เสน่ห์ที่มัดใจของคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็คือ เอาใจ ดูแลคนอื่นดี อันนี้คือทีเด็ดค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์มีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ รอยยิ้มนี่แหละค่ะที่เป็นไม้ตาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าคนที่เกิดวันจันทร์แล้วมีลักยิ้ม รับรองว่าคนรอบข้างเห็นแล้วต้องฟินแน่ๆ แต่คนที่เกิดวันจันทร์เป็นคนปากไวไปหน่อยนะคะ ช่างติ พูดง่ายๆก็คือ เป็นคนพูดเยอะ คนฟังนั่งสลบกันเลยล่ะค่ะ คนที่เกิดวันอังคาร คนวันอังคารเป็นคนที่ปากไวค่ะ แต่จริงๆไม่มีอะไรนะคะ เป็นคนหัวร้อน ขี้เหวี่ยงง่าย เจ้าคิดเจ้าแค้น ดูเหมือนจะร้ายเอาเรื่อง แต่จริงๆข้างในไม่มีอะไรนะคะ แค่เป็นคนหน้าตึงเท่านั้นเอง คนวันนี้ต้องหัดยิ้มเยอะๆค่ะ เพราะว่าในสายตาคนอื่น คุณดูจะเป็นคนเข้าถึงยาก เสน่ห์ที่เคยมีหดหายเกลี้ยง ยิ่งโลกส่วนตัวสูงก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกค่ะ แต่ที่เด็ดของคนที่เกิดวันอังคารก็คือความใส่ใจ และเสียงที่เพราะ เสียงหวาน ฟังเพลิน ใครได้ฟังมีเคลิ้มแน่ๆ คนที่เกิดวันพุธ คนวันพุธเป็นพวกปากร้าย แต่จริงๆใจดีนะคะ เห็นหน้าตึงๆแบบนี้ ถ้าไม่สนิทจะหน้าตึงเป็นพิเศษ แต่ถ้าสนิทแล้ว รั่วได้เต็มที่เลยล่ะค่ะ คนเกิดวันพุธต้องอัปเกรดเรื่องของรอยยิ้มจริงๆหน่อยนะคะ คุณเป็นคนมีดวงที่มีคนแอบมองเยอะ เพียงแต่ว่าเขากลัวความมั่นของคุณนั่นเอง หน้าที่ตึง ดูดุ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ทำให้คุณเสียโอกาสรู้จักคนใหม่ๆบ่อยนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีเป็นคนอาภัพค่ะ รักใครจริงๆนี่โดนเทได้บ่อยๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ มีร้ายก็ต้องมีดี คนที่เกิดวันนี้ถ้ามีแฟนส่วนใหญ่จะรวย และเปย์เลี้ยงดี ถือว่าคุ้มค่ะ จริงๆแล้วคุณไม่มีอะไรหรอกนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส เพียงแค่คุณเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเท่านั้นเอง คุณต้องเข้าหา ชวนคนอื่นคุย ชวนคนอื่นเมาส์ เล่าเรื่องที่ตัวเองชอบ เรื่องอะไรก็ได้ ให้คนที่ชอบ คนที่รักได้รู้ว่าคุณชอบอะไร ที่เหลือเขาจะเปย์คุณเองค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์จริงๆแล้วคนที่เกิดวันนี้พลาดอย่างเดียวเลยก็คือเป็นคนใจง่ายไปหน่อย อารมณ์แบบเคลิ้มง่าย เจอใครที่ถูกคอก็พร้อมจะชอบ เทใจให้เขาไปหมด ต่อไปควรต้องค่อยๆดู อย่าเพิ่งรีบนะคะ ใจเย็นๆค่ะ คนวันศุกร์เวลาที่นั่งนิ่งๆ จะดูมีเสน่ห์มากนะคะ คนเกิดวันเสาร์ คนวันเสาร์ดูเป็นคนซื่อๆ ไม่ค่อยทันใครค่ะ ในเรื่องของความรัก โดนหลอกได้บ่อย จริงๆแล้วเป็นคนที่เกิดวันนี้ก็เป็นคนคุยเก่งนะคะ มีเรื่องเมาได้ทุกวัน ใครที่สนิทด้วยจะเมาได้นานมาก เสน่ห์ของคนที่เกิดวันเสาร์ก็คือเรื่องกินค่ะ แบบเป็นคนเมนูเยอะไปหมด ของอร่อยมากินได้หมด ไปไหนมาไหนก็จะซื้อขนมของหวานติดไม้ติดมือมาด้วยเสมอ เป็นยังไงกันบ้างคะ เสน่ห์ของสาวๆในแต่ละวัน หรือบางทีเสน่ห์แบบนี้สามารถเอาไปใช้เป็นไกด์บุ๊กสำหรับจะจีบหนุ่มๆที่เกิดประจำวันได้นะคะ ลองดูค่ะ เผื่อว่าคุณจะได้รู้จักเสน่ห์ของคนที่เกิดในแต่ละวัน ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ